สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเปลี่ยนรูปภาพและชื่อช่อง YouTube ใครที่ยังไม่เปลี่ยน หรือว่าอยากเปลี่ยนก็มาดูกันครับ อันแรกเราจะเข้าที่ Google นะครับ เราจะไม่เข้าผ่านแอป YouTube นะครับ มันจะเป็นที่ใน Google นะครับ เรามาเข้ากันเลย อันดับแรกเราจะเปลี่ยนรูปภาพของช่อง YouTube ของเราครับ เราค่อยไปเปลี่ยนชื่อ นี่ครับ ถ้าเราเข้าช่อง YouTube แล้วมันจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ มันจะเข้าผ่านแอป YouTube ไม่ได้ เราจะเปลี่ยนที่แอป Google นะครับ อันดับแรกถ้าเราเปิดแอปขึ้นมา มันจะขึ้นมาหน้านี้ครับ ทุกคนเห็นที่รูปกลมๆที่ขวามือไหมครับ ด้านบนครับ กดที่รูปกลมๆนะครับ กดแล้วมันจะเข้ามาหน้านี้ครับ แล้วก็กดที่จัดการบัญชี Google ครับ ถ้าเรากดแล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้ครับ แล้วก็กดลงที่หน้านี้ครับ ข้อมูลส่วนบุคคลครับ นี่ครับ แล้วก็กดที่เนี่ย ที่รูปกลมๆนี่ครับ แล้วก็กดที่ตั้งค่ารูป แล้วก็เรามาเลือกรูปภาพกันเลยครับ เนี่ยครับ เราจะเอาภาพไหนก็เราก็ตกลงเลือกเอาเลยครับ มันก็มีแค่นี้เลยครับ วิธีเปลี่ยนรูปภาพช่องของ YouTube ของเรา ทีนี้เราจะไปที่ช่อง YouTube ครับ เราจะไปเปลี่ยนชื่อ ทีนี้เราจะเข้าผ่านแอป YouTube นะครับ หน้านี้แล้วมาช่อง เราจะไปเข้าที่ช่องของเรานะครับ เห็นรูปกลมๆ ที่ขวามือไหมครับ ด้านบนนะครับ กดเข้าที่รูปกลมๆ เลยครับ แล้วก็กดเข้าที่เขียนไว้ว่าช่องของคุณนะครับ ทีนี้ทุกคนเห็นตรงขวามือไหมครับ ที่มีรูปฟันเฟืองอยู่นี่ครับ แล้วก็กดเข้าที่รูปฟันเฟืองเลยครับ แล้วทีนี้เราก็กดเข้าที่รูปดินสอเลยครับ ดินสอ ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนชื่อกันได้เลยครับ แล้วก็ลบชื่อเก่าทิ้ง แล้วก็เขียนชื่อใหม่ด้วยครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงเลยครับ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีแค่นี้เลยครับ ใครที่สนใจอยากได้ความรู้ใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของผม DJ จอติก้า แชนมิวสิก นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ